กับสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey นะครับสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท แก๊สท็อปอัพ อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผม Mix Survey กันอีกแล้วนะครับทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเซิร์ฟซีซั่นเก้านั่นเองทุกคนเราจะย้อนวันวานในตอนช่วงซีซั่นเก้ากันเว้ยเพราะว่าตอนนี้ซีซั่นสิบแล้วใช่ไหมล่ะ ก็คือว่าทุกคนเป็นเหมือนกันไหมครับตอนซีซั่นเก้าเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งหง่อม ยิ่งเล่นยิ่งจน เออ ผมเชื่อว่าเป็นหลายคนครับยิ่งเล่นยิ่งหง่อมยิ่งเล่นยิ่งจนเพราะอะไรผมเล่น Knight ประจำเออผมเล่น Knight ประจำทุกวันทุกคืนผมเล่นตลอด พอเรามาเริ่มซีซั่นเก้าเนี่ยกระสุน nerf ลงทั้ง เอ็ม เก้าเก้าห้า ทั้ง เอ็ม หกสิบเอ็ด อีกอย่างกระสุนก็แพง อีกอย่างก็ยิงใครไม่ตายเว้ยอ่าผมก็เลยรู้สึกว่าทำไมว่าหลังๆเกมอัปเดตมามันยิ่งน่าเบื่อวะคุณดูคุณดูก็เป็นเหมือนเหมือนผมนี่แหละเชื่อผมนี่เป็นเหมือนผมขนาดในตี้ประจำผมยังเป็นเลยเออมีอยู่ช่วงหนึ่งผมหยุดเล่นไปสิบกว่าวันเลยก่อนที่อัปเดตซีซั่นสิบมานะเว้ยผมหยุดเล่นไปเป็นสิบวันเพราะอะไรเพราะว่าผมเบื่อมากเลยซีซั่นเก้ายิ่งเล่นก็ไม่ไม่รู้อะเล่นเซต Knight ก่อหกอ่าปรับกระสุน nerf ลงพอยิงคนแม่งก็ยิงไม่ตายยิงเซตสี่แม่งก็ยิงไม่ตายเซตห้าก็ยิงไม่ตายวันนี้เนี่ยเราจะไปย้อนวันวานเว้ยคนดูไอ้คลิปมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งผมยิงเอากาดเซตหก เข้าหัวแล้วเต็มเต็มเข้าหัวแล้วเต็มเต็ม เอ็ม หกสิบเอ็ด ด้วยผมยิงกับ เอ็ม เค นี่แหละหกสิบเอ็ดด้วยดังป๊อก มันไม่ตายเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นให้ดูกันว่าสถานการณ์ในซีซั่นเก้าตอนนั้นอ่ะมันมีอะไรกันบ้างสำหรับในตัวของผมอ่ะเออผมเจออะไรบ้างและเซตที่ผมยิงได้มีอะไรบ้างถามว่ามันมันได้ออกไหมมันก็มีบ้างมันอาจจะไม่ได้ยิงคนบ้างใช่แต่ว่าได้ออกไหมได้ออกแต่มันมีช็อตที่ผมตาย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 เออตายแล้วก็ตายแล้วก็ตายคนหนูง่ายๆดีกว่าคือยิงแม่งก็ไม่ตายเลยอ่ะคิดดูดิน่าเบื่อจัดเดี๋ยววันนี้เราไปรับชมพร้อมกันทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับไปคือตอนนี้เนี่ยมันมีคนกดออกแล้วครับด้านในซึ่งพวกผมยังไม่ได้อะไรเลยคนดู เออ
ทำไมแบบก็อะไร
เราก็เลยว่าไป แล้วแต่
ได้อะไรกันยัง
ได้ไปไม่ได้เลยดีนี่
น่าได้อะไรก็ต้อง ไปก้าวแดงนะ
เออโอเคผมจะเข้าไปดูด้านในหน่อยทุกคนคือยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะคนดูดูดีตอนนี้แย่จัดเลย ไหนจะค่ากระสุนไหนจะอะไรอีกอ่ะไม่ไม่คุ้มอ่ะถ้าไม่ได้อะไรเลยอ่ะเกมนี้ อืมได้ได้เข้ากลางเดินระวังกลางนะเพื่อมีคนดักนะ ออกกลางซับด้วยเหรออ๋อมันซับตูกลางดิขนาด ระวังประตูกลางด้วยจ้า อ่านั่นไง
เอา
อ่ากูว่าแล้วเห็นไหมล่ะ แม่งหนูอย่างเยอะเลย นั่นนะว่าแล้วเออเห็นแล้วอยู่ใต้รถพิมพ์ เฮ้ยหรือว่าอะไรวะศพ โอเคโอเคอ่าอ่าอ่ารู้เรื่องรู้เรื่อง
ขอบคุณการติดตามครับผม
แต่พี่เล่นตะมก เรียบร้อยครับพี่เมาตุย โอเครู้เรื่องรู้เรื่องรับทราบรับทราบซ้ายตัวขวาตัวนะซ้ายตัวขวาตัวเด้อ ไหนวะตัวซ้ายเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วแล้ว ขามันล่ออยู่เมื่อกี้ เฮ้ยระวัง ซ้ายซ้ายนอกซ้ายนอก มดปะเฮ้ยระวังระเบิด ตายเลยตายเลยมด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 หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเคลียร์เคลียร์เออไปไปไป
ไปเก็บศพออก
เดี๋ยวไปดูดิตัวที่ผมยิงแม่งเซ็ตจะดีหรือเปล่าคนดู คุ้มค่ากระสุนกูไหม อ่า โอเคห้องนี้เคลียร์ครับเดี๋ยว รีลูกเก็บของครับแล้วก็
เครียดไหมมาตีมเปรย์อยู่ตรงนี้
ออก ออกเลย เออดูดิแม่งมาดักกันคนดู
ตีมันแล้วนะสองตัวนี้
เห็นไหมล่ะผมบอกแล้วแล้วด้านในก็ออกไปแล้วไม่เคลียร์บอสด้วยคือผมจะไม่ฟาร์มนะครับออกเลยนะครับไม่อยู่ละ เคลียร์กล่องออกเลยไม่อยู่ละ
อืม
เฮ้ยข้างในยังมีอีกเหรอ
ข้างใน
มีอีกนี่หว่าข้างในมันสับหลอกมันไม่ได้ออกเว้ย ยังมีอีก ดูดิเซตอะไร โอ้โหเซตสี่คนดูดูดิ เอ็ม ซี เอ็กซ์ หลีกดำ
ตัวแตก
คุ้มปะเนี่ย อ่ามีของทองชิ้นหนึ่งของม่วงชิ้นหนึ่ง เออ ดูดิคุ้มปะ
เก็บศพตะเมาด้วย
โอเคโอเค ดูดิโอ้โหเฮียไม่คุ้มอะไรเลยคนดูเห็นไหมว่าซีซั่นเก้ามันน่าเบื่อขนาดไหนฮะ น่าเบื่อมาก
ก็หลุดเข้าไปข้างในไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวเราเคลียร์ศพตัวนี้แล้วก็
เออปล่อยมันเลยเราเก็บศพเพื่อนออกเลย
เออไปเดี๋ยวเราเก็บศพพี่เมาเองเดี๋ยวเราเก็บศพพี่เมาแล้วก็ออกเลยนะคนดูนะโอเคมาถึงจุดออกแล้วออกเลยดีกว่าดูดิดูนะว่าผมออกเท่าไหร่นี่มีของเพื่อนด้วย โอ้โหหัวจะปวดครับทุกคน ไม่คุ้มเลยอะเกมนี้บอกตรงดูดิ โอ้แสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกูเออในเหี้ยเล่นเซตไหนหัวจะปวดดูดิคุ้มปะซีซั่นเก้าเป็นไงล่ะเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปครับคนดูไปมาครับดูกันเกมนี้เกิดตรงอุโมงค์นะครับเราจะวิ่งไปหนึ่งนาทีเหมือนทุกครั้งที่เราเล่นกันครับทุกคน ก็เราดูก่อนนะครับว่ามีตีหนึ่งนาทีหรือเปล่าถ้าหนึ่งนาทีสับเนี่ยเราก็จะไปอยู่ตรงสนามยิงปืนกันเลย หวังว่าในเรดาร์คงไม่มีตี้เกิดนะครับ เออ
บำบัดข้ามหนึ่งตัว
อย่างหนักเลย
สองตัวสามตัว
โอเคบำบัดข้าม
อวกาศด้วยอวกาศสองตัวมั้งอวกาศสามตัว
รู้เรื่องรับแซบ
บำบัดนะเว้ย
อุ้ย เอ็ม เค
ข้ามสามตัว
เอ็ม เค เอ็ม เค เอ็ม เค เสียยาน้ำหนักก่อนครับตัวหนักเกินไม่ได้เดี๋ยววิ่งไม่รอดเพราะ เอ็ม เค มันยาวไง แม็กมันก็หนักด้วยเราต้องฉีดยาน้ำหนักเพิ่มน้ำหนัก ระวังนะพี่เมานะ
เฮ้ย เอ็มเค
มันมันมัน เอ็ม เค เลย
เอ็ม เค เอ็ม เค
ใช่เฮ้ยอะไรวะตรงกลางประตูกลางอ่ะเหมือนจะวิ่งเข้าหรือเปล่าวะ
ตั้งแต่ไหนวะ
หนึ่งนาทีไม่มีเหรอเห็นยังไม่เปิดเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มา อันน่ะ
เฮ้ย นั่นน่ะมัน อุ้ยมาเร็วมาเร็วอ๋อมันมามันมาจากเรดาร์เอ้ยมันกระโดดมาจากเนินน้อยแล้ว
ไอ้แย่นะเว้ยอวกาศเปรตเด้อ
โอเคโอเค กระโดดมาจากเนินน้อยแล้วนะครับโอ้โหเสียงแม่งอย่างสนั่นเลยคนดู เมื่อกี้มันกระโดดมาตัวนึงเปิด
เปิดกลางไอ้
อ๋อเปิดกลางไอ้เหี้ยเอ้ย คือถ้าเปิดกลางเนี่ยเล่นยากนะครับคนดู อ่าเรียบร้อยเหี้ยบอท บอทแม่งทำแผนแตกจัดครับ โอ้ บอทนี่ตลอดเลยนะ เวลาดักยิงคนเนี่ยชอบมายิงใครดักกูแม่งไม่ยิง
อยู่แดงไงนะผมเนี่ย
โอเคโอเคอยู่หน้าน้องฟิล์มครับเดี๋ยวน้องช่วยน้องฟิล์มเฮ้ย เอ้ยลบข้ามไปแล้วอยู่ตรงกองเลยน้อง
โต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 
เจ็บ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  เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ เห็นวิ่งออกมาตัวเดียวนะ
เออกูตายแน่ตัด
ตายมะ อยู่ตรงมันยังอยู่ตรงตรงรถดูดขี้อะล่างรถดูดขี้อะ
ไม่ตายเหรอวะน็อก
นอกอ่ะโอเคเฮ้ยตรงเกาะกลางเกาะกลางเกาะกลางเลยเกาะกลางเลย อันนี้บอท วีโก้มาอยู่
ซ้ำตาย
ตายโอเคสวย
เผื่อมันวิ่งมาเซิร์ฟ
เฮ้ยเอ็มเคมาโอ้โหเจ้าเอ้ยน้องฟิล์มเรียบร้อยเลย
โอ้ย อ๋อไอ้เหี้ยอยู่เหนือน้อยสโมองไม่ปิดแล้วว่า
อ๋อสโมกไม่ปิด เฮ้ยมันมันกำลังจะขึ้นมาแล้วเพื่อน เอาดิลงลงเอ้ยรถดูดขี้เลย มาดิโอ้ยเฮ้ยกระชากหลบโอ้กระสุนหมดโอ้ชิบหายเลยทีนี้ โอ้ยไม่ไม่เป็นไรผมมีดึงตัวเองแกเล่นไปแกเล่นไปช่วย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 
เฮ้ยเราไม่เล่นในเผือนนะ ใครอยู่กันหน้าแดงวะน่ะ
ช่วยพี่เมาช่วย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  ไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรดึงได้ดึงได้ดึงตัวเองได้ดึงตัวเองได้ไม่เป็นไร
ก็คือผมหมดเมื่อกี้
ไปดึงในเผื่อเข้าได้เลยนะไปได้หรอ
โอ้ผมไปชากสโคปหลบเฉยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ดึงไหนแกดึงไหนผม
โอเคเดี๋ยวขอกินยาแก้ปวดก่อน
มีตัวมีตัว
เดี๋ยวแป๊บนึงผมตัวแดงผมตัวแดง ว้าวุ่นเลยครับคนดูทีนี้เดี๋ยวปาตะมุกปิดตัวเองก่อน ผมต้องรีตัวนะผมต้องรีตัวนะ
สมองอะยัดไปเลยตรงกลางอะตรงศพผมอะ
พี่ต้องรีผมต้องรีตัวนะพี่เมาเล่นไม่ได้นะ
สมองยัดไปเลยตรงศพผมอะแล้วเก็บไหน
เล่นไม่ได้นะเล่นไม่ได้นะ ปีกระตุ้นนะประตูกลางเปิดแล้ว เฮ้ยระวังระวังอาพีเค มันเบอร์มันเบอร์มันเบอร์
ดึงไหนดิแกดึงไหนดิดึงไหนไม่เล่นดิ
ได้ไหมได้ไหม ผมลงไปช่วยแล้ววะ ได้แล้วมั้งกระสุน พอแล้วล่ะ กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย นี่นี่ผมอยู่หลังเดิน
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่มุม
นี่ ผมอยู่หลังเดินนี่ มาแล้วมาแล้วเอาเยอะ
เฮ้ยเอา
อ๋อล้มอีก
เอ้ย
ผมผมมีดึง
เอ้ยมันจะซ้ำเพื่อน
ดึงเลยดึงดึง
ผมมีดึง
สวย
ตัวตัวตัวพี่มาตัวอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวผมปาสมกให้
ผมดึงตัวเองดึงตัวเอง
อืมเอา ตัวตัวตัวพี่เมาเอา
เฮ้ยเอา
เอ้าไอ้เหี้ยโดนซ้ำไอ้สัตว์
เอ้ยเอ้ยยิงมาจากไหนอีกอะเรดาร์โอ้แม่งมีแต่หนูอะทีตันเก้าอะเหี้ยอะไรวะเนี่ยดูดิ
เอ้า ก็ลังดึง
เออพวกมันไม่พร้อมเนี่ย พวกมันนักซี่ยักฮาอยู่นี่พี่เมาเว้ย อ่าอ่ารอก่อนอย่างนั้น
เรด้ามั้ง
มันมันมันเลยนะเดี๋ยวรีตัวก่อนรีตัวก่อนรีตัวก่อนมาเก็บของเพื่อนแล้วก็เก็บของที่เพื่อนเพื่อนยิงแล้วก็ออกดีกว่ามาดูอันตรายมากเลยครับตอนนี้ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันดักอยู่ตรงไหนไงแต่ที่รู้คือเรดาร์ไงล่าสุดอะ แต่ตอนนี้เราก็เก็บของมาก่อนว่าตรงนี้มันเก็บได้ครับมีที่กำบังอยู่และตอนนี้เนี่ยเราต้องล็อกประตูกลางนะครับด้านในแม่งมีคนแอบเข้าไปจริงด้วยแต่ว่าบอทไม่โถมันซึ่งต้องสลับ
เป็นแต่เปิด เกียร์ซบนะ
เออสลับสลับกันเคลียร์ศพตอนนี้ต้องสลับเคลียร์ศพ
ตัวสายมือกันตัวสายมือเก็บไปกัน
อ่าอ่าโอเครู้เรื่องต้องสลับกันเคลียร์ศพเพื่อมาล็อกประตูกลางนะครับไม่ให้มันวิ่งออกมายิงเราเออ
แต่ว่าดีไม่มีสโมกหรอวะเมื่อกี้
แต่เราต้องต้องต้องสลับกันเก็บของตอนนี้พี่เมาส์เก็บก่อนเดี๋ยวผมไปเก็บอีกรอบนึงแล้วก็ออกกันเลยเสร็จแล้วไหมพี่เมาส์
สโมกผม เดี๋ยว
เสร็จแล้วอ่ะโอเคไปครับเดี๋ยวผมไปเก็บต่อ เหมือนน่าไม่มีมั้งมีบอสเดินเต็มหมดเนี่ยหรือมันตกบอสยิงตายวะ
ไหนหมดยัง
เฮ้ยเอาทำไมเก็บไม่ได้อ๋อ อาร์ วี เค ครับ อันนี้ใครยิงอ่ะพี่เมายิงนี่พี่เมาปาร์ตี้ที่เด้ เอา
เอาของไหนต้น
เอาไหมปาร์ตี้ที่นี่เอาไปละผมไม่เอาแล้วผมไปเก็บตัวอื่นวะเนี่ยครับตัว เอ็ม เค เพื่อนผมยิงออดี้เก็บฟรีฟรีครับ ก่อหกอวกาศด้วยเนี่ยออดี้ยิงครับ แล้วก็ขอเร่ง speed เลยละกันนะคนดูนะเพื่อความรวดเร็วนะครับผมไปออกเลยละกันแม่งตัวก็เข้ามาด้านในก็ไม่เคลียร์บอสให้ผมต้องยิงบอสไปกับบอสไปเมื่อกี้ อ๋อบอสยังไม่ตายบอสยังไม่ตายยิงลูกน้องมันไปเออยิงลูกน้องมัน รอบนี้ออกห้าแสนคนดูถือว่าต้องขอบคุณเพื่อนนะครับที่ยิงไว้ให้เรานะ
ผมสามขีด
ผมบอกอาเซนอาเซนต้อง อาเซนดีว่าอาเซนบ่ดีมารอบนี้เกิดตรงไหนเออที่เดิมอีกแล้วครับ
ไปไปวิ่งไปดูแดงกันด้วย
เหมือนเดิม ไปเดี๋ยวเราวิ่งไปแดงเหมือนเดิมเลยคือตั้งแต่เกิดมามีแต่เสียงปั๊มนะครับที่มีเสียงปืนบริเวณนี้เงียบหมดเลย
วันวันวัน เลย
นักกว่าจัดเดินดีๆนะเด้อนะเพื่อนเอ้ยเดินดีๆเด้อ
เฮ้ยนายอย่างกู
ฮะ
นายว่าเฮียกูไอ้เม็ด
ตรงไหนวะ โอ้น้องฟิล์มโดนนายยิงวะ
แถวปั๊มแถวปั๊มมาแถวปั๊ม
แต่ปั๊มเออเมื่อกี้มันปั๊มมีเสียงปืนอยู่เอออะไรนะ
ระวังนะ
เกียร์ห้าเจ็ด
เรียบร้อย ว่าแล้วแม่งมีแต่คนดักอีกแล้วไอ้เหี้ย แต่ดาบีกำลังไปทางอุโมงค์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 
พยาบาลพยาบาล
อุโมงค์มี เล่น smoke นะครับเล่น smoke อ๋อบอทบอทบอทไหนตายเฮ้ย
ตายนายตาย ดึงวิ่งไปดึงเพื่อนตัวหนึ่ง
นี่อะไรวะ อ่าโอเคพยาบาลก็มี ปั๊มก็มีแปลว่ามันมาเล่นกันอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลยครับ เก็บบอทเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย ดูเอ้ยเหี้ยตกใจเฮ้ยตรงนี้มีศพเต็มเลย
เฮ้ย เอ็ม เค เก็บเสียง
อันนี้บอทโอเคโอเคโอเคพี่กำลังมาแล้ว
ตัวยิงมึงตายตัวยิงมึงตาย
ไอ้เหี้ยโคตรโม่ทั่วโคตรตอกเลยก็ดูตอนนี้
ตายปะ
ผมไม่ตายผมไม่ตาย
ไม่รู้จะเอาทางไหนก่อน
แล้วตัวน็อกแม่งไปไหนหรอวะ
โอ้หัว
ตรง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 ปั๊มนี่มีไหมวะเดี๋ยวบินเน่บินเน่บินเน่ระวังระวังแป๊บนึง เน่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 
เอ็มเคฝั่งนู้นตายยังวะ เอ็ม เค เก็บเสียงอะ
ฟังไหน ฟังปั๊มเหรอ เฮ้ยนี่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  เฮ้ยไอ้เหี้ยเข้าหัวแล้วไม่
เอ็ม
เฮ้ยตายป่าวะคนดูดูดิเต็มหัวแล้วนะนั่นน่ะตายปะ ต้องลุ้นหน่อยเนี่ยเนี่ยต้องดู ต้องดูจังหวะนี้รีกระสุนก่อนแล้วกัน เมื่อกี้เข้าหัวเลยนะได้
อย่าไปไว้แก๊งเดี๋ยวผมยังไม่ตายเลย
ได้เห็นไหม เออนั่นแหละน้อง
ไม่หลุดปืนได้
ใช่ดูดิผมไม่ไว้ใจมากเลยซีซั่นเก้าไม่เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ หกหนึ่งนะคนดูหกหนึ่งนะครับ
เอาขอขอขอโทษทีมา
แล้วดูระยะดิเต็มหัวด้วยเอาอากาศน่ะ
เปิด เสียง คือปั๊มมีตัวเอ็มโฟเอเสียง
เดี๋ยวรีรีตัวก่อน
เปิดมา
ผมว่าไม่ไว้ใจละตอนนี้ว่าจะตายหรือไม่ตายไอตัวนั้นอะ
ไอเดต้าตายหนึ่ง
เดี๋ยวต้อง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 ขึ้นเรดาร์ว่ะต้องขึ้นเรดาร์ดูว่ะ
ขอบคุณการติดตามครับ
เย้ยเสียวชิบหาย
เพื่อนกูก็ไม่ออก
น่ากลัวจัดคนดู
โอ้โหกูจบ
คือถ้ามึงไม่ตายก็กูยอมวัดกับมึงอะเอาดิ
ร้อยห้าสิบ
มาเลย เอ้าตรงนี้ก็มีศพนี่ว่ะ ตายปะวะไหนวะเฮ้ยไอ้เหี้ยศพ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 ไม่มีเฮ้ยมันมันมัน
อย่าเพิ่งดันนะผมต้องเคลียร์ลุ่มพยาบาล
ไม่ดันไม่
เฮ้ยมันเฮ้ยมันไม่ตายพิม
ไม่ตัวมันยิงมาดูให้
เอาไอ้เหี้ยลบไปแล้ว มันยังอยู่ไม่ตายไม่ตาย โอ้โหเรียบร้อยยิงไม่โดนกูหลบนี่ ว่าเรียบร้อยเลยเหี้ยเอ้ย ดูดีมันไม่ตายตั้งแต่แรกอ่ะเกมฮัลโหล
เดี๋ยวมาให้มา
โอ้ไอ้เฮ้ยมันทอด
โอ้โห หกหนึ่งอะไรวะน่ะ ไม่เป็นไรนะใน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 ผมนายหยุดนายหยุดนายหยุด
มา
อวกาศพี่เมา แล้วผมยิงเข้าหัวไปเร็วอ่ะ ยิงเข้าหัวไปแล้ว
ฟิล์มฟิล์มมึงมาช่วยได้ไหม
เออรอแป๊บนึงผมเจเสร็จแล้ว
เลือดเลือดน่าจะเลือดตัวเดียวนะฟิล์มถุงปั๊มอ่ะ โอ้โหเฮียเกมหมาชิบหาย ในข่าวว่ามีคนมาใกล้พี่เมาส์
เครียดไงขึ้นนะกูตั้ง
พี่เมาส์พี่เมาส์มีคนมา โอ้โอ้โหโอ้โหเยี่ยมมาแต่ไหนอีกนี่ฮะกระเป๋าสี่สี่เส้นโลกเนี่ยโอ้แม่งดักกันทั้งนั้นเลย
มีเรื่องมาวะ
เดี๋ยวจะเชื่อเลยเดินดูชื่อมันดิชื่อชื่อตัวนี้มา
ใช่ใช่ก็โดนตัวนั้นอ่ะ
เออเออ
โดนไฟตาย ไก่โอ้
เออเออรีตัวก่อนได้ ไม่แต่ตัวที่ผมนี่มันอวกาศนะมันเล่นอวกาศนะก็ยังดีครับคุณดูเกมนี้ก็รอดกันทั้งสองคนนะทั้งน้องฟิล์มแล้วก็พี่เมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักเกมแล้วกันครับคุณดูไปกันเลยครับรอบนี้เอาหกสองมาแล้วคุณดูไม่เอาแล้วหกหนึ่งแม่งเล่นยิงใครไม่ได้เอาหกสองดีกว่าเพราะว่าหกสองเนี่ยแรงกว่าหกหนึ่งแล้วตอนนี้หกหนึ่ง nerf ลงไปหกสองขึ้นมาแทนไอ้เหี้ย ไปรอบนี้เกิดปั๊มครับเราไปด้านหน้าเฮ้ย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 ทางไอ้บำบัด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 ข้าม
คือความสู้รอดเหรอ
บำบัดบำบัดบำบัด บำบัดบำบัด
แล้วเปิดมาสุด
บำบัดมีนะครับบำบัดมีนะครับ
มันเกิดไหนวะ เขากระโดดตัววะ
เนี่ย บำบัดก็มีน้องเฮ้ยขึ้นมาหน้าผีแล้วเมาอย่าแคบนะผมฉีดยาเฮ้ยเฮ้ยมันออมกวาดเดินมาเมาเฮ้ยนี่นะ
มีคนมีคน
ตาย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 
มีคนมามีคนมาอยู่อยู่อยู่แล้ว
เออตายแล้วตายแล้วเออโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
มันเกิดมันเกิด
อ่าอ่าตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
รอยิงแดงกันนะ
ได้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  เอ่อ
ไอ้ตัวนี้ไม่ว่า
ปลาสมกปิดอุโมงค์ก่อนตัวนี้แหละไม่ไอตัวนี้ข้ามมาจากไอ้บำบัดไม้อะ
โอ้ยเหี้ยมันเราเรื่องแบบกูหนองเนี่ย
มันเปิดกลางไอ้เหี้ย
เอ๊ะก็ อ๋อ นี่รอบนี้เอาสองมาคนดูยังพอได้ยิงบ้างหกหนึ่งแม่งยิงใครไม่ตาย
ผมรู้
เออไม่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 
เต็นซ่องเต็นซ่อง
ไม่ไม่ไม่
อุ้ย เอช โฟร์ เอช โฟร์ เอช โฟร์
มาเลยมาเลยมาเลย
เออ
เอช โฟร์ เอช โฟร์ เอช โฟร์
ไม่ผมทิ้งตัวเต็นซ่องมาได้ผมต้องเอามัน
อ่าอ่าอ่า
ขึ้นไปขึ้นไป เออ
เฮ้ยปาตะมก
ระวังในพยาบาลนะพยาบาลไม่ระวังนะ
ตรงนั้นวะ โอเคโอเคแต่เล็งกลางไว้อ่าอ่าอ่า
พยาบาลบอส
เล็งกลางไว้เล็งกลางไว้
อุ้ยเอ็มเอ็มหนึ่งยิงกูจากไหนนี่ อ๋อเจ็บเจ็บ
อะไรวะเฮ้ยบีมอบีมออยู่ตรงจรวดจรวดเลยจรวด
ตาย
ปาระเบิดดิ
ตายไปแดงแดง
ตัวตัวตัวพิมพ์อยู่ตรงจรวดเลยตรงแดงอยู่จรวด ไหนวะเหี้ยมองไม่เห็นเลย เอ อาร์ ว่าเอสโฟร์
ไม่ใช่ไหนไม่ใช่ไหนไม่ใช่ไหน
วะ เออไม่ใช่ไหนใช่ไหมโอเค โอเคครับไม่ใช่ไหนนะ ฝั่งลงนายังยิงอยู่ มันไม่โผล่เลยวะคุณดู เออยิงไงหมดดิไอ้เหี้ยบอทแม่งก็ยิงแรงชิบหาย
คำคำคนมันทำคน
อ่าโอเคเดี๋ยวผมขับเองเดินไปปาระเบิดเลย
นี่คือ
เออปาเลยผมขับไหมเดี๋ยวปาตะมกปิดตัวเองก่อน เอาชิบหายแล้วเอ้ยไปแล้วตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายต้องตายต้องตายต้อง
ตัวตัวตัว
ตายต้องเลย
แล้วมองอย่าเพิ่งวิ่งไหมมองไว้ปิด
เอ้าไอ้เหี้ยพามาแม็กเดียว โอ้ชิบหายไอ้เหี้ยแม็กเดียวก็เสียวได้เว้ยคนดูเอาดิ
ไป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 
เดี๋ยวมาแม็กเดียววะต้องดีลูกก่อนนะ
คุณรู้ป่ะเกิดอะไรวะ
ไปเราไป ข้างในต่อเลยกูดูเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดรอบนี้เอาจริง
โอเคโอเคมดมด
อ่าเดี๋ยวเจ๊กกลาง
เดือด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 
มดมดมด
เจ๊กกลาง
เดือดเดือด
มดมดมด
โอเคโอเคโอเคดีกระตุ้นอยู่ดีกระตุ้นอยู่โอเค
ไปมันได้ มดมดมดสายซ้ำสายซ้ำ
สวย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  สวยสวยสวย
กลางเกียร์ไปลงนา
กลางเคลียร์โอเคเดี๋ยวไปลงนาต่อโอเคครับคุณดู map เคลียร์ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ผมยิงกูว่ากูยิง
ยิง เออ
bot แน่เลยตัวนี้ ใช่ปะหานั่นไหนกูว่าอะไรไอ้เหี้ย อย่าบอกนะกูยิง bot เอ้ย เฮ้ย กูยิง bot ทั้งสองตัวเลยคุณดูเอ้าชิบหายแล้วเดี๋ยวนี้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแต่มันเป็นคนนะ
แล้วตัวบนนัวเก็บยังอ่ะตัวบนก็แดงอ่ะ
ตัวบนเข้าแดงไม่รู้พี่ไม่ได้ยิง พี่ยิงไว้แต่ตัวเรดาร์ตัวหนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาดูใหม่ที่ตัวเนี้ย
เก็บได้ใช่ไหม
เอ้าไอ้นี่มี dog tag
อยู่อยู่ เอ
อ๋อน่ะ
อ
หน่วยยังมีอีกไอ้เหี้ยลงน้ำแม่งแอบ
เห็นไหมมันลงลางจริงเลย
จ่าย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 
ไม่ดูไหม
มันแอบในอุโมงค์ครับคุณดู ไปมะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดันมันไหมดูว่ามันเบอร์
คือพุ่งไม่รู้ใช่ไหม
อะไร
แต่คือพุ่งไม่รู้ไม่ลงหลังอ่ะ
เร็วว่านะ
เฮ้ยเหี้ยบอทมากูตกใจหมด โอ้มึงยิงกูอีกแล้ว เดี๋ยวผมไป เก็บของตัวนั้นดีกว่า ไอ้เสี่ยวลงนายิงว่ะกลัวจะเป็นสไนอะกูดู เนี่ยมันยังยิงอยู่เลยผมว่าผมไม่ได้อะไรเลยแน่เลยเกมเนี่ย
ยังครับยิงไม่ทันเลย
เฮ้ยอันนี้ศพไปวะอุ้ยหลีกดีคุณดู โหกระเป๋าใหญ่ด้วยอ่าศพฟรีศพฟรีเสร็จโจรครับเสร็จโจรสกาแม็กร้อยอะไรวะเนี่ยกระเป๋าห้าสิบ หลีกใหญ่ๆหวานเจี๊ยบเก็บของเลยวันนี้เห็นพี่เมาบอกว่าเป็น
เยอะ
เอ เอ็กซ์ ครับ
โดนแน่เลย
อ่าเอ เอ็กซ์ ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียวตัวลงนะวะ
ไปไปเดี๋ยวไปโคบ
เออเก็บแป๊บเดียวนี่นี่ไม่มีอะไรมากดิเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว มีแม็กเป้ามีแม็กเป้าแม็กแพงอยู่มีแม็กเป้าโอ้ยาแดงเยอะแยะโอ้บาตัดสี่กูว่าเก็บ
อืม นอนนอนนอนไปเดี๋ยวพ่อให้ไปให้ลูกนอนเถอะ
กูว่าเก็บ เสียงลูกพี่เมาดังหน่อยนะคุณดูนะ
ให้ลูกนอนน้องจับลูกนอนสิ
พี่เมาแกเลี้ยงลูกไปด้วยเล่นเกมไปด้วย โอเค เก็บหมดจังหวะนี้กูเก็บหมดกูบอกเลย
เฮ้ย
กูยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวยังไปฟาร์มข้างในต่อเออเราไปฟาร์มข้างในต่อต่อไปมาเปิดเซฟกันเราได้เราสองนะครับแล้วก็เซฟตรงกลาง
นอนกินเลย
มา
มันแย่ไหม
เผื่อได้ของแดงสักชิ้นหนึ่งก็ยังดี ถึงแม้ว่าไม่ได้อะไรยังในเออถุยยังยังน้อยก็ได้ศพฟรีอยู่
ก็หลาง ก็หลางก็หลาง
ขอซีดีสักแผ่นได้ป่ะ ซีดีสักแผ่นได้ไหมครับ โอ้โห มีแต่เกลือเกลือเกลือ คุ้มมะเนี่ยค่ากระสุนน่ะ บอกเลยซีซั่นเก้าเป็นซีซั่นที่น่าเบื่อสุดๆ
กล้องกูอยู่ล่างเอาตั้ง
rate drop ก็ไม่ค่อยดีครับทุกคน
ก็เราใช่ไหม
rate drop แม่งเกลือจัดเฮ้ยเซฟกลางปลดล็อกละ
ก็เราจะเปิดแน่
โอเคไปเราไปเซฟ
ไม่รู้ว่าก็ทวนกันเด้ผมเปิดเก็บเซฟาไป
กลางกันต่อ บอมเปิดเราซ่องกับเซฟกลางอืมจบ เซฟกลางเนี่ยมีของแดง
ผมเปิดเซฟหลังนะ
มาลุ้นไปด้วยกัน มาลุ้นไปด้วยกันครับ
หลังกับล้อหนึ่ง
ใช่แน่นอนชัวร์
เหลือหน้า
เยอะหน้า
โอ้โห ขึ้นมาซะดีใจเฮ้ยก็ดู
เออไม่แต่ไหนดีก็ไม่เติมไม่เอาเลย
โอเคครับ ได้มาสี่แสนเจ็ดทุกคน
สองร้อยเหมือนกันเลย
ก็เราถือว่าโอเคเอาเอาก็ยังดีว่าดีกว่าไม่ได้เลยเลยเก็บกระทงกระสุนบอดอะไรพวกนี้ต่างๆนานาว่ากันไปก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณดูครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมากๆเลยนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปตั้งแต่ซีซั่นเก้าเนาะ
อยู่ได้เลยนะ
เป็นซีซั่นที่รู้สึกว่าพอมาปุ๊บผมก็เริ่ม
เออเออต้องมันไม่เจอมันถามว่าปืน
มาเล่นกลางๆก็เริ่มเบื่อทันทีเลยเพราะว่าเห็นไหม
ปืนตายอย่างไรกันเหรอ
ตัวที่ผมยิงอวกาศอ่ะมันไม่ตายทั้งๆที่เข้าหัวไปแล้วเข้าหัวไปแล้วแต่ไม่ตายนะครับผมก็เลยเอาหกสองมาเล่นแทนดีกว่าไปเล่นหกหนึ่งให้มันเพลงกันดู
มิกนอนแต่ว่าเลย โอเค กับลงทองซอย
โอเคประมาณนี้ก็ดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ